สวัสดีครับพี่ก้าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อยแซ่บนัวเด้อพี่น้องเด้อมา มื้อนี้พ่อน้องออมได้เมนูตำหมึกสายเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งใกล้ๆ เด้ ปาดพ่อน้องออมตำแล้วใหม่ๆพี่น้องเอ้ยน้ำโบราณนัวๆแต่ว่าน้ำหน่อยน้อยมื้อนี้ อื้อน้ำลายแตก มาเด้อพี่น้องเด้อต่างประเทศในประเทศแซ่บๆเหมือนกันพ่อน้องออม สุหมองสุวันมาตะออกกะมาพี่น้อง จิเที่ยงเลยไหม บ่ได้เฮ็ดแล้วอยู่ มาคำเนี่ย คำเป็นไงมาเบิ่งใกล้น้ำกันกับพ่อน้องออม อืม อืมตำหมึก น้ำ อืม อืม ว่าแล้วมันสิแซ่บ น้ำปลาร้านัวไหลาย อืม อยากจะอม เข้ากันไปยังไง แซ่บ เบิ่งพี่น้องเบิ่งใส่ ตัวนี้ตัวนี้บ้าง เทหาดลงไปหมดช่ำๆหมดเอา น้ำ เปรี้ยวน้ำ ขึ้นมาเลย แซ่บ เอาน้ำมือไก่พี่น้อง เยี่ยมเลย ที่หาลงไป ช่ำๆ โอ้มือสั่น น้ำ เข้ากันฮ้อน ตำหมึกก็เผ็ดบัดนี้เข้ากัน อืม มะเขือเทศ อืม ไก่ อืม สุดยอดหน่อย อืม แซ่บ โอ้เผ็ดเลยนะ ถือพริกเข้าไป น้ำ เผ็ดพี่น้อง ไก่ ยั่วๆ อืม แซ่บ อ่าคือแซ่บจ้ะพี่น้องทั้งแซ่บทั้งเผ็ดไป เอา เอาไว้สำนีก่อนพี่น้องเจ็ดนะ จะพอเอากินน้ำก่อน อ่าเดี๋ยว ล้างมือเป็นนี่ละ โอ้ เผ็ดพี่น้องเอ้ยขี้มูกย่อยเลยพอน้องหอมน้ำเอาน้ำเอาแต่แซ่บคักเด้ แซ่บบักอย่างคักเลยเนี่ย พอน้องหอมน้ำเอาน้ำเอา เหลือนี่ก็บ่มีหยังดอกพี่น้องตากล้องอือน้ำลายเอื้อกเอื้อกพอน้องหอม จะได้ชิมนะ บอกเขากล้องกับบ่เขา ย่านดอกพิกุลท้องร่วงก็เลยบ่กล้าเข้ากล้องเอ้า ขอบบุญขอบคุณพี่น้องติดตามรับชมพ่อน้องออมตลอดมาเลยครับผมอีพี่หน้าเจอกันไหม ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งทุกคนพี่หน้าเจอกันไหมครับปังๆทุกช่องสวัสดีครับ